สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้รายการเช็คอินถิ่นอีสาน สวทหนองบัวลำภูจะขอนำคุณผู้ฟังไปเที่ยวถ้ำกันนะครับถ้านึกถึงถ้ำสวยของหนองบัวลำภูคนหนองบัวลำภูหลายคนอาจจะคิดถึงถ้ำเอราวัณกันนะครับแต่ก็มีถ้ำอีกแห่งหนึ่งนะครับที่สวยแต่แปลกและเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นทิวทัศน์รอบๆได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับถ้ำแห่งนี้คือถ้ำผาเจาะหนึ่งใน Unseen ของหนองบัวลำภูครับ ถ้ำผาเจาะตั้งอยู่ในตำบลเทพคีรีอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูลักษณะจะเป็นถ้ำเจาะหน้าผาโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับสามารถเดินขึ้นไปด้านบนชมวิวทิวทัศน์ของบริเวณบ้านผาเจาะและอำเภอนาวังได้ทั้งหมดเลยครับและด้านบนยอดของถ้ำผาเจาะยังมีพระใหญ่ประดิษฐานอยู่อีกด้วยเพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะบูชากันนอกจากถ้ำผาเจาะจะสวยงามแล้วภายในถ้ำเองก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับเนื่องจากภายในถ้ำเป็นหุบเหวอาจจะมีความลำบากในการเข้าชมบ้าง แต่การที่เดินขึ้นไปยังจุดชมวิวได้นั้นต้องขึ้นบันไดกว่า ห้าร้อยยี่สิบแปด ขั้นนะครับแต่ก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเป็นการเดินไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆเรียกเหงื่อได้ทีเดียวครับ ซึ่งตลอดทางก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ต้นไม้สีเขียวสดแนะนำว่าควรขึ้นไปยังจุดชมวิวในช่วงเช้าๆนะครับเพราะอากาศจะได้ไม่ร้อนมากซึ่งด้านบนจุดชมวิวจะเป็นลานหินเป็นมุมมองที่สวยงามของหนองบัวลำภู ใครที่ได้แวะมาเที่ยวอีสานก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวชมไหว้พระกันที่ถ้ำผาเจาะกันนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่เกิดจากธรรมชาติและวิวสวยงามอย่างนี้ คงจะเป็น Unseen ของหนองบัวลำภูที่ห้ามพลาดกันครับสำหรับการเดินทางไปยังถ้ำผาเจาะนั้นถ้ามาด้วยรถยนต์ให้มาตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ อุดรธานีนาวัง โดยถ้ำผาเจาะจะอยู่ห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำภูไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรพอถึงบริเวณบ้านผาเจาะแล้วให้เลี้ยวซ้ายไปทางวัดพุทธบรรพต ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะถึงครับ